อู้นกคู่
เจ้าเนี่ย
เอิมคือ มึงตีได้จริงๆใช่ไหม กูหวังพึ่งมึงอยู่นะ โอ้ยโทษ โอ้ยเหี้ย อะไรวะ จะไอรอนซิงทีเดียวนกคู่หาย เฮ้ยขอหน่อยครับ เหี้ย ใครวะ แม่งโผล่มา Iron Slam ใส่ทีเดียว Iron Sing เอ้ Iron Sing ว่ะนกคู่ขายเลย
Iron Slam นะ
เออ กระโดดแค่กระโดดเข้ามา Iron Slam ทีเดียวนกคู่ตาย มึงลองคิดสภาพเซลท็อปแม่งดูดิ
ของของคาท็อปไม่จำเป็นไงวะ
เออจะเป็นยังไงวะ มาคงก็มันก็คงจะแบบ ทีเดียวพ่อตายอะไรเงี้ย เฮ้ยเสียงชาโก้
แบบ
มาดิ
คือ
คอลงคอหลับกูไม่กลัวหรอก
แม่งคือแม่งทีเดียวเชเซอร์ตายเลยไหมไอ้สัส
แม่กูเล่นเกมจริงแล้วรู้สึกคล่องขึ้นมาเลยวะเกมปลอมแม่งทำกูเสีย sanity
เสียเสีย sanity แล้วก็เสีย sense กูอีก
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูลิงห้าเลือดแม่ง นี่ เฮ้ย เกือบตกไว้เหี้ยไป ไป ไอ้เหี้ย มึงเลิกอีเมิร์กันได้แล้ว
มึงจะตายของจริงวะเอ้ย ไอบิด
โอ้โอ้เชต ห้องมึง เอ็ม บี ครับ เอ็ม บี โตเอ้ยเอา
เอ็มบีไม่ได้
เออไม่ใช่โตดีกว่า
ก็กูเนี่ยแหละมึงอะแพรรี่กู มีเช่ด้วยเหรอ
โดนดีดีดีกู
โอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยนรก
กูกูโดนเหี้ยอะไร damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์วะ
นี่มันนรกของแท้นี่ว่ะ
กูไม่รู้แต่แต่เมื่อกี้เหมือนกูน่าจะโดน skill ธาตุไฟแล้วก็เลือดกูลดไปสี่
ไอ้เหี้ยเซลท็อปเย็ดแม่โคตรแรง อะไรนะคู่เหรอ
ไม่คนแม่งจะฆ่ากูเลยสัตว์กิวกิวกิวคานีอักเหี้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยกูแตก ทีละนามอ๋อไอโย่ไอสัตว์ เออ กูจะพูดว่าไงเลยมันบอกเฮลมีดุก ไอ้เหี้ยแม่งเหรอไอ้กูวิบไอ้เหี้ย
วิบห้องวิบแม่มึงอ่ะไอ้สัตว์อุ้ยใส่เลย
เหี้ยมันยัดเรียวเบสใส่กูด้วย
ของอย่างดี ไอ้เหี้ย
อ่ะโอ้โหสองตัวกูไปแล้วบายบายยังฟอร์มกระจอกอยู่เลยอุ้ยได้ enchant ใส่ star boots ด้วยไอ้เหี้ย enchant สีเขียวๆอ่ะโอ้ยเชี่ยว
โยเคอร์เฟตห้อง
เรียบร้อยไอ้เหี้ยจากก็ดำตกเอออ้าวอ้าวแฮร์รี่ได้อะ
เฮ้ย
เออ
นี่นี่แหละเฮ้ย
เพื่อนมึงช่วยกูตรงนี้หน่อยก็ดีนะ
มึงเห็นไหมว่ากูทำอะไรอยู่แล้วมึงก็ลองมาคุยอะไรมานี่
เฮ้ยกูจะแตกทิ้งเฮ้ยกูจะแตกไอ้เหี้ยกูไปละกูไม่ไหวนะไฮบริด
เฮ้ยเออกูก็ไม่ไหวว่ะโตะ
วิ่งวิ่งขำเหี้ยอะไรสัตว์
ขำขำว่าพวกกูจะได้ไหม
โอ้ย
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วตายในเดฟเท่ากับคุณฟาร์มใหม่อะครับอ๋อหล่อจริงๆเลยไม่ก็เสียหนึ่งพัน Robux
แต่ถ้ามีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเสียแค่
สักห้าร้อย Robux
ห้าร้อยโลบัค
เออบอโอ้ยเหี้ยกูกระเด้งมาขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่คือคือคือเมื่อกี้มึงโดน Shadow Chain ด้วยใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้โคตรหายอ่ะไอสัตว์กูโดนกูโดนเหี้ยอะไรไปวะเมื่อกี้กูโดนหนีบเหรออ๋อดูไว้นะดูไว้นะห้ามห้ามห้ามหลับตานะห้ามกระพริบตานะหนึ่งสองสาม
กูกระพริบไปละ อะไรหยุดอะไรครับพี่โอ้ผมมอง
โอ้ เกิดอะไรวะลุก
ลูก
โอเคลุก What I got
What I got กูว่าเคอร์เปด
นั่นไง
ไอ้สัตว์ที่เบดไอ้สัตว์เอ้ยกอง
ว้าวก่อนว้าว ว้าว
ว้าว
amazing
โตลากี
ใช่ปะวะ กูพิมพ์ amazing ถูกปะวะ
ถูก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 โอ้แย่
ฮะ
เฮ้ยโอดโอดโอดเดี๋ยวเขาสองอันโอดเดี๋ยวเขาสองอัน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้มาเตอร์เอ็ก
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยพิมพ์ไม่ได้ <laughs> ขนาดกูจะพิมพ์ก่อนแด้มแบบผิดๆนั่นน่ะ โอ้ย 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 โอ้โห
โอ้กูมึงมึงรู้หรือเปล่าฮะ
แล้วตัวอะไรอ่ะ
มึงมึงมึงใช้สไลเกตบีมยิงยิงรอบเดียวหายอะนะคือคือคือมันเป็นเต่าเต่าเต่าแต่ไม่ขอรับก็ไม่แปลก
ตัวอะไร เดี๋ยวกูจะขึ้นไปเกตฟูด้านบนนะ เอ๊ะเสือกใช้ท่าเดียวกัน
ตอนตอนแรกกูจะใช้ท่าเบียวแต่ว่าอืมขี้ขี้เกียจเพราะว่ามันเบียวเกินยัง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 
โอ้ย อยู่นาน
นี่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 ตรงตรงนี้ครับมองไม่เห็น
ฮะ อ๋อ กูค้างเหรอ ไอ้ฟอเตอร์ไอ
เอ้า
ก็ตีไปเรื่อยๆแล้วกัน
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเสียรหัสซ้าย
โอ้โห
กูก็ฮิวไม่ได้แล้วไม่มีอีเทอร์เพราะฉะนั้นก็
เอ้ยขอขอขอ งูรู้ อืม
เอ็ม บี โอ ด้วยเดี๋ยวแตก เดี๋ยวเพื่อมีคนหลุดนี่ เพราะเมื่อกี้กูก็ไอ้นี่ไปแล้ว
มันมันมันก็จะอนาถเกินไปป่าวะแบบหลุดตรงเนี้ย
จริงครับ